ค่ะ สวัสดีค่ะ ในส่วนของวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการนำเสนอในเรื่องของส่วนประกอบและการทำงานส่วนต่างๆของวงจร ที่ใช้ Comparator IC เป็นส่วนประกอบ ซึ่ง Comparator IC ที่เลือกใช้นะคะ จะเป็น LM339 นะคะ ประยุกต์ใช้ร่วมกับ Arduino นะคะ ซึ่งเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ชนิดหนึ่งนะคะ วงจรที่นำมาประยุกต์ใช้นะคะ ก็คือการจำลองเปิดปิดแสงสว่างเมื่อมีคนเดินผ่านในเวลากลางคืน ซึ่งโดยทั่วไปนะคะจะมีการใช้การเปิดปิดไฟด้วยสวิตช์ไฟอยู่ บางครั้งความมืดกว่าที่เราจะเดินไปชนประตูหรือว่าของที่เราวางทิ้งไว้นะคะ ซึ่งวงจรนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ LDR ที่จะเป็นตัวที่จะทำให้ไฟติดอัตโนมัติในตอนกลางคืน หรือว่าในที่ที่มีแสงสว่างน้อยนะคะ และ PIR ที่คอยเช็คว่าจะมีคนเดินผ่านมาหรือเปล่า ถ้ามีคนเดินผ่านมาไฟก็จะติดทันที ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ในส่วนของ block diagram นะคะ ก็คือ Input ของเรานะคะ ก็จะเป็น LDR sensor นะคะ ก็คือตัวนี้จะขึ้นอยู่กับแสง แล้วก็ PIR sensor นะคะ ก็คือจะตรวจจับความเคลื่อนไหวจากความร้อนนะคะ และ process ของเรานะคะ ก็คือจะเป็น microcontroller นะคะ แล้วก็ comparator นะคะ และ output ของเรานะคะที่ออกมาก็จะเป็น relay control นะคะ ก็คือ control LED ของเราก็คือหมายถึงว่าไฟสว่างนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็เราจะมาดูการทำงานของเรานะคะ ก็คือเริ่มต้นนะคะ แล้วก็จะตรวจสอบค่า LDR ถ้ามีความเข้มแสงน้อยกว่า 20 นะคะ ตรวจสอบถ้ามีความเข้มแสงน้อยกว่า 20 นะคะ ถ้ามันเป็นเท็จนะคะ ก็คือมันจะจบการทำงานนั่นเอง แต่ถ้ามันใช่นะคะ ก็คือเราจะตรวจสอบค่าที่ได้จาก PIR ต่อนะคะ แล้วถ้ามีคนเดินผ่านนะคะ ตัวรีเลย์เนี่ยก็จะทำงาน แต่ถ้าไม่มีคนเดินผ่านนะคะ รีเลย์ก็จะไม่ทำงานค่ะ อันนี้ก็จบการทำงานของเรานะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของวงจรนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย Input ค่ะ Input นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือที่มาจาก LDR นะคะ เข้ามาก็จะเข้าไปที่ขา Arduino A0 นะคะ และ Input อีกตัวนะคะก็คือตัวนี้ PIR นะคะ ก็คือจะเข้าไปที่ขา 3 ของ Arduino นะคะ และตัว Arduino ของเรานะคะ มันก็จะทำหน้าที่ประมวลผลเป็นดิจิตอลที่ขา 13 นะคะ ที่ขา 13 ไปที่วงจร comparator ของเรานะคะ เชื่อมไปควบคุมกับ LDR สีแดงตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดแต่ละส่วนนะคะ จะพูดในถัดไป ค่ะ เรามากันที่ Arduino นะคะ ก็คือโดยที่ Arduino เนี่ยจะรับ Input เป็น Analog นะคะ เข้ามาที่ขา A0 ของเรา ตัวนี้นะคะ และรับ Input ดิจิตอลนะคะ เข้ามาที่ขา R3 ค่ะ จาก PIR และก็จะทำการประมวลผลนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Output นะคะ เราจะออกเป็นดิจิตอลนะคะ ออกไปที่ขา 13 ค่ะ ตัวนี้นะคะ เข้าไปที่ในวงจร comparator ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งตัว Arduino นะคะ มันจะรับค่าตั้งแต่ 0 ถึง 5 โวลต์เข้ามานะคะ จากนั้นมันก็จะทำการแปลงค่านะคะทำการแปลงค่า 0 ถึง 5 เนี่ย ให้อยู่ใน reference ของ 0 ถึง 1 0 2 3 นะคะ ก็คือจะเป็นเลข 10 บิตนะคะ แล้วก็ทำการประมวลผลนั่นเองค่ะ และในส่วนของโค้ดนะคะ ก็คือจากประมาณนี้นะคะ ก็คือตัวตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการประกาศตัวแปรก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะทำการประกาศตัวแปร LED ของเรานะคะ ที่ขา A0 PIR ที่ขา 3 แล้วก็มีการประกาศ LED pin นะคะ ที่ขา 13 ก็คือ input ของ comparator นะคะ หรือว่า output ของ Arduino นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือการส่งสัญก็คือตัวนี้นะคะ เราก็จะประกาศว่าตัวไหนเป็น output ตัวไหนเป็น input นะคะ ถึงนี่แล้วนะคะ ตัวไหนเป็น input เป็น output นะคะ ตรงนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็น loop นะคะ ก็คือเราจะกำหนดให้ตัวแปร value เนี่ยเท่ากับการเก็บค่าสัญญาณดิจิตอลจาก PIR และตัวแปร value 1 นะคะ เท่ากับการเก็บค่าสัญญาณ analog จาก PDR นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะถึงตรงนี้แล้ว แล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจากตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะเป็นการเขียนโค้ดให้ประมวลผลที่ output นะคะ ก็คือค่าความเข้มแสง LED เนี่ยที่เราเขียนโค้ดนะคะ เราจะกำหนดความเข้มแสงน้อยกว่า 20 นะคะ และ PIR ของเราเนี่ยจะป้อน logic 1 แทนการที่มีคนเดินผ่านนะคะ ก็คือไฟเราเนี่ยก็จะสว่างนั่นเอง แล้วก็จะทำให้รีเลย์ทำงาน 10 วินาที เมื่อมีคนเดินผ่าน แล้วก็ถ้าไม่มีคนเดินผ่านนะคะ ไฟก็จะไม่ติดค่ะ โค้ดของเราก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของต่อไปนะคะก็จะเป็น input LDR ค่ะ ก็คือ input LDR ของเรานะคะ ซึ่งวงจรนี้จะประกอบไปด้วย LDR 1 ตัวนะคะ LDR 1 ตัวนะคะ แล้วก็ตัวต้านทาน 1 ตัวนะคะ ก็คือคุณสมบัตินะคะ ก็คือถ้าแสงมากนะคะ ความต้านทานจะน้อย ถ้าแสงน้อยนะคะ ความต้านทานก็จะมาก แล้วก็ Vout นะคะ ที่จะออกมาเนี่ย ก็จะเข้าไปที่ขา A0 ของ Arduino นั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็น input PIR ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวตรวจจับความเคลื่อนไหวนะคะ ตรวจจับความร้อนของมนุษย์ เหมือนกับว่าการตรวจจับว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือไม่นะคะ ก็คือถ้าเมื่อเราป้อน logic 1นะคะ เข้าไปที่ PIR นะคะ การป้อน logic เนี่ยก็คือการจำลองตรวจพบวัตถุเคลื่อนไหวนะคะ และ Vout ที่ออกมาเนี่ยจะเข้าไปที่ขาของขา 3 ของ Arduino ค่ะ ตัวถ้าเราป้อน logic 1นะก็คือว่าเราตรวจพบ แต่ถ้าเราป้อน logic 0ก็คือไม่ตรวจพบคนนะคะ ก็คือเหมือนเป็นการจำลองว่าตรวจพบนะ หรือว่าไม่ตรวจพบนะคะ แล้วก็จะเข้าไปที่ขา 3 ของ Arduino นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นวงจร non-inverting comparator นะคะ ก็คือตัวเนี้ยเนี่ยเราจะรับ input จาก Arduino ก่อนนะคะ ขา 13 เข้าไปที่ขา non-inverting นะคะ non-inverting นะคะ และก็จะมีตัว R2 เนี่ยเป็นตัว R2 นะคะ จะเป็นตัว feedback จาก output กลับมาที่ขา non-inverting นะคะ ต่อไปจะเป็น 2 นะคะ ก็จะเป็น VREF ค่ะ ตรงนี้นะ VREF นะคะ จะต่อกับขาตรงนี้จะเป็น VREF นะคะ จะต่อที่ขา inverting นะคะ แล้วก็ในส่วน output นะคะ ก็จะมี R push pull นะคะ ตรงนี้จะเป็น R push เอ้ย ขอโทษค่ะ R push up นะคะ R3 นะคะ ซึ่งค่าเนี่ยเราจะมาคำนวณในกันอีกนะคะ ว่าทำไมต้องเป็น 480 นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยขับรีเลย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยขับรีเลย์นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัวนี้ก็คือไดโอด ไดโอดตัวนี้เนี่ยจะเป็นวงจรป้องกันไม่ให้กระแสไหลย้อนกลับมาที่ตัวทรานซิสเตอร์นะคะ แล้วก็ไม่ให้เข้าไปที่บอร์ด Arduino ของเรา ไม่งั้นนะคะอาจจะพังได้ เพราะว่าเวลาที่รีเลย์เนี่ยเมื่อขดลวดตัดใช่ไหม สนามแม่เหล็กเนี่ยก็จะไหลย้อนกลับมาขดลวดนะคะ มันก็เลยจะเกิดกระแสไหลย้อนกลับด้านนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ตัว LED นะคะ ก็จะคือแทนการที่เราใช้เป็นไฟติดหรือว่าไฟดับนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของการคำนวณเนาะ ในส่วนของการคำนวณของวงจร non-inverting comparator นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะวาดรูปกันนะคะ อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบนะคะ V out ออกมา R1 ของเรา 200 โอห์ม ตัวนี้นะคะก็จะเป็น R2 1,000 โอห์มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น V ref ของเรานะคะ โดยที่ IC ของเรานะคะก็จะเป็นเบอร์ LM 339 นั่นเองค่ะ Input ที่เข้ามานะคะ ก็จะส่งค่าเข้าไปที่ขาบวกของ IC ใช่ไหมคะ โดย Input ที่ได้จาก Controller นะคะ แล้วก็จะมีอยู่ใน 2 กรณีนะคะ Input ที่เข้าไปนะคะ ก็จะเป็น 0 โวลต์ แล้วก็ 5 โวลต์นะคะ และเข้าไปตรงนี้นะคะ และเราจะกำหนดค่า Vref ของเรานะคะ จะเท่ากับ 2.5 โวลต์นะคะ แล้วก็ในส่วนของเรานะคะ R1 R1 200 โอห์ม R2 1000 โอห์มนะคะ ค่ะ เราจะมาต่อไปเราจะมาคำนวณหา VTH และ VTL กันนะคะ โดยสูตรการหา VTH นะคะ VTH เท่ากับ VS ลบ R1 ส่วนด้วย R2 นะคะ แล้วก็คูณด้วย VL นะคะ ก็โดยที่ VS เนี่ย จะหาได้จาก Vref นะคะ คูณกับ R1 ส่วนด้วย R2 หารด้วย R2 นะคะ แล้วก็บวก 1 นะคะค่ะ เราจะมาหา Vref กันก่อน เอ้ย หา VS กันก่อนนะคะ Vref เรากำหนดเป็น 2.5 นะคะ เมื่อกี้ R1 เท่ากับ 200 โอห์มนะคะ R2 ของเรา 1,000 โอห์ม แล้วก็บวก 1 ค่ะ แล้วค่าที่ได้ออกมานะคะ ก็คือจะเป็น 3 โวลต์ แล้วก็นำค่านะคะมาใส่ 3 โวลต์นะคะ ลบ R1 เท่ากับ 200 100 นะคะ เอ้ย 1,000 นะคะ VL นะคะ ก็คือเท่ากับลบ 5 นะคะ แล้วก็เราจะหาค่าได้ก็คือ 4 โวลต์นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็น VTH นะคะ ค่าของ VTH เราก็ได้ประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาหา VTL กันนะคะ VTL สูตรของมันก็คือ VS ลบ R1 ส่วนด้วย R2 VH นะคะ ก็คือเมื่อกี้เราหามาแล้วก็คือ 3 นะคะ ลบ 200 ส่วนด้วย 1,000 คูณด้วย 5 นะคะ แล้วก็เป็น 2 โวลต์นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาหาช่วงของ hysteresis นะคะ ก็คือจากสูตรนะคะ ก็คือ hysteresis นะคะ เท่ากับ VTH ลบ VTL ก็คือ 4 ลบ 2 นะคะ ก็คือค่าที่เราได้ออกมาก็คือ 2 โวลต์นั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อเรามาพิจารณาดูแล้วนะคะ ก็คือ Input เนี่ยจาก Arduino ที่เข้ามาถ้าเป็น High จะอยู่ที่ 5 โวลต์ ถ้าเป็น Low นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 0 โวลต์ใช่ไหมคะ ดังนั้น Input ที่เข้ามาจะอยู่ในช่วงระหว่าง 0 ถึง 5 โวลต์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่า VTL ของเราก็คือ 2 โวลต์ VTH เราก็คือ 4 โวลต์นะคะ ซึ่งจะอยู่ในช่วง 0 ถึง 5 โวลต์ ดังนั้นตัวนี้ใช้ได้ค่ะ เพราะว่า Input ที่เข้ามามันเป็นดิจิตอลใช่ไหม มีแค่ 0 กับ 5 มีแค่ High กับ Low แค่นั้นนะคะ ซึ่ง V ก็คือ VTL กับ VTH ของเราอยู่ในช่วง 0 ถึง 5 นะคะ ใช้ได้นั่นเอง ค่ะ เมื่อเราคำนวณเสร็จแล้วนะคะ เราก็หาค่า VTH กับ VTL แล้ว เราก็สามารถวาดกราฟได้นะคะ กราฟของเรา วาดกราฟนะคะ โดยเส้นแนวตั้งนะคะก็จะเป็น V out ตรงนี้ก็จะเป็น V in อันนี้นะคะก็จะเป็นแรงดันค่าสูงสุด อันนี้แรงดันค่าต่ำสุดของเรานะคะ โดยเมื่อกี้เราหาค่า VTL นะคะ เราได้เป็น VTL เท่ากับ 2 ใช่ไหมคะ แล้วก็ VTH เราเท่ากับ 4 นะคะ โดยเราจะเริ่มจาก high ของ V out เนี่ยเป็น high นะคะ ทิศทางก็คือเราจะเริ่มจาก high ก่อนใช่ไหมคะ ก็คือตรงนี้ high high ไป low นะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็อันเส้นนี้จะเป็น VH นะคะ VH แล้วก็ทิศทางการไหลนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็น V low โดย V low ของเรานะคะ V low ของเรา อันนี้ V low ทิศทางการไหลก็จะ ขอโทษค่ะ ทิศทางการไหลนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ และระหว่างช่วงตรงนี้นะคะ ก็คือในช่วงช่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงของ hysteresis เท่ากับ 2 โวลต์ที่เราหามานะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นกราฟของ non inverting นะคะ comparator hysteresis กราฟก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เห็นนะคะ อันนี้กราฟประมาณนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็นการคำนวณ R pull up นะคะของวงจร ซึ่งในตัว comparator IC เบอร์ LM นะคะ 339 เนี่ย จาก Data Sheet เนี่ยเขาบอกว่าจะมีกระแสที่ output อยู่ประมาณ 6 ถึง 16 มิลลิแอมนะคะ แต่เราจะเลือกใช้ก็คือเราจะเลือกใช้ 10 มิลลิแอมนะคะ I เท่ากับ 10 มิลลิแอมนะคะ IO ก็คือกระแสที่ output นะคะ และก็จะมีแรงดัน VCE นะคะ ก็คือที่ตัวต้านทานซิสเตอร์ที่อยู่ภายใน IC ก่อนที่จะออก output นะคะ ก็จะมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ 0.2 โวลต์นะคะ ก็คือ VCE อันนี้จาก Data Sheet นะคะ แล้วก็เราสามารถคำนวณหา R pull up ได้จากสูตรนะคะ R pull up เท่ากับ V logic ลบ VCE นะคะ โดยที่ตรงนี้ V logic นะคะก็คือ V input ที่เราจ่าย ให้กับที่ต่อ R pull up ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ขอโทษค่ะ แล้วก็เราก็หาร VO ด้วยนะคะ VO โอ้ย ขอโทษค่ะ อันนี้ VO VO นะคะ นี่ก็จะเท่ากับ 5 ลบกับ 0.2 10 มิลลิแอม ดังนั้น R pull up ก็จะเท่ากับ 480 โอห์มนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะเป็นการที่เรา simulate ในวงจรกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในที่ simulate ค่ะ ค่ะ ในส่วนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ตัวของวงจรของโปรแกรมกันแล้วนะคะ ซึ่งโปรแกรมที่เราใช้ในการ simulate ของวงจรด้วยโปรแกรม Proteus 8 นะคะ ซึ่งดิฉันเนี่ยก็ได้ทำการออกแบบวงจรมาแล้วนะคะ ก็คือมีตัว Input นะคะ 2 ตัวก็คือ LDR นะคะกับ PIR นะคะ แล้วก็โปรเจกต์ของเราก็จะเป็นตัว Arduino นะคะ กับวงจร Non-inverting Comparator แบบ Hysteresis นะคะ แล้วก็จะมี Output นะคะที่จะเป็นวงจรรีเลย์นะคะ เป็นตัวขับ LED ของเรานะคะ สีแดงของเรา วิธีแรกนะคะก็คือจากเราจะนำโค้ดที่เราเขียนจาก Arduino นะคะ มาอัปโหลดไว้ที่ตัวนี้ก่อนนะคะ ค่ะ ต่อมาพอเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการ simulate ได้เลยค่ะ จากวงจรนะคะจะสังเกตว่า Logic 0 ก็คือไม่มีคนนะคะ ถ้า Logic 1 ก็คือการมีคน แล้วก็ถ้า Logic 1 มีคนใช่ไหมคะ ความเข้มแสงในสถานที่นั้นน้อยกว่า 20 นะคะ ตัว LED ของเราก็จะติด เมื่อมีคนไป เมื่อเขาเดินไปนะคะตัวนี้นะคะก็จะทำการรีเลย์ 10 นะ 10 วินาทีนะคะ แล้วก็จะดับนั่นเองค่ะ เมื่อมีคนเดินมาติดนะคะ แล้วถ้าความเข้มแสงมันมากเกินก็จะดับนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูในส่วนของกราฟนั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นกราฟนะคะที่เราซิมออกมานะคะ ก็คือจากวงจร non inverting comparator นะคะ จะเห็นได้ว่าตัวกราฟเนี่ยสีเขียวเป็น V in ใช่ไหมคะ แล้วก็สีแดงก็จะเป็น V ref ของเรา ตรงนี้ V ref นะคะ ซึ่งค่าที่เราตั้งไว้นะคะก็เป็น 2.5 โวลต์ สีน้ำเงินนะคะก็จะเป็น V out นะคะ จะเห็นได้ว่า input ที่เข้ามานะคะ สมมติ V in เอ้ย input ของเรานะคะเป็น 0 โวลต์นะคะ ก็คือ logic 0 นะ นั่นเอง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเป็น logic 1 นะคะ 0 ไป 1 นะคะ หรือ 5 โวลต์นะคะ ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าจากเดิมที่ output ของเราเป็นลบ5นะคะ ตรงนี้ลบ5ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเหมือน input นะคะ การเปลี่ยนแปลงก็คือเมื่อ input เปลี่ยนแปลงจาก 0 ไป 1 ใช่ไหม input ของเราเปลี่ยนแปลงจาก 0 ไป 1 ในส่วนของ output ก็ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงจากลบ5แล้วก็ไปประมาณ 1 เหมือนกัน ก็คือในจากการทฤษฎีในวงจรนะคะ วงจร non inverting เนี่ย ถ้า input เป็น 0 หรือ low output ก็จะได้ low เหมือนกันนะคะ แล้วก็ input เป็น high output ที่ออกมาก็จะเป็น high เหมือนกันค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือจบการอธิบายแล้วนะคะ ก็คือวงจร แล้วก็จะเป็นตัวแบบจำลองการเปิดปิดแสงสว่างเมื่อมีคนเดินผ่านในเวลากลางคืนค่ะ ขอบคุณค่ะ